ทั้งหน้า12ครับ 12 ตักตัวลูก16
อ๋อ16เลยเหรอ โอ้หลายเลย
มันบ่พอสิมันสิหลายกว่า12นี่บ่มันบ่เต็ม ว่าเขาจะไปเติมน้ำตา
เติมเอา
ของไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ตักข้าวครับวันนี้ ร้อนมากเลยครับผมสวัสดีครับ
บอกมันของมันน่ะแดดตาย
สวัสดีครับรับรถวิ่งจ้างไหมครับ โอ้รับครับ โทรติดต่อได้เลยนะครับนี่เบอร์นี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่นะครับ091นะครับเนี่ย998แล้วก็ตอง4นะครับเนี่ย ซื้อข้าวไหมครับซื้อครับผม FC พี่ฟุกนอนน้อยเบอร์พี่ฟุกจริงไหมครับเนี่ย สามชาให้ดูหน่อยครับถ้าพี่ฟุกจริงครับ ขอบคุณครับนนทนันท์ครับผม ห่างหายไปนานนะครับในช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับรถ เบียดกันครับเมื่อช่วงเมื่อกี้ครับ ตรงนี้เริ่มโล่งแล้วครับ อันนี้ก็ตักออกครับนี่ พี่อยู่ที่ไหนอยู่กาฬสินธุ์ครับผม อยู่ตรงแพนนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ PS2 อยู่ไสนอ อยู่กาฬสินธุ์ครับผมอยู่กำมะลาไสยครับ อยู่ตำบลดงลิงนะครับเนี่ย ร้อนมากเลยครับน้อง <laughs> ร้อนบักคักเลย ตักข้าวนะครับตักข้าวไปขายนะครับเนี่ย เป็นลานข้าวนะครับตักออกนะครับนี่ ตอนนี้กำลังตักออก จวดครับจวดแม่นครับจวดครับ พี่ฟุกอีหลีป่ะนี่พี่ฟุกนี่สามชาให้ดูหน่อยครับถ้าพี่ฟุกนี่ สวัสดีครับเสียบิ๊กครับผม คนขับดีมากครับแบบนี้ไม่พังใช่ครับ อันนี้พี่พลพลขับเองนะครับนี่ขับนิ่มมากครับ รักษารถเป็นอย่างดีครับนี่ ชื่ออะไรครับชื่อคนขับใช่ไหมครับชื่อคนขับรถตักนี่ชื่อพลนะครับ ฉายาเขาจะเป็นยักษ์เขียวนะครับ หน้าตาดีครับแต่เสียดายมีแฟนแล้วนะครับนี่ <laughs> กินข้าวยังกินแล้วครับ จ้าสายยกสารคาม ไปดูรถพ่วง ไปดูรถพ่วงหมายถึงอะไรนะครับเป็นของ ดูใกล้ๆใช่ไหมครับเป็น FXZ นะครับนี่ ตาตี้วางไหนครับตาเอิร์ด <laughs> ตาตี้ครับ วางไงครับตาเอิร์ดครับ ดีครับ รถทั้งหมดในคู่สกุลขนส่ง รถแมคโครอยู่ไสนั่นอยู่นั่นครับ200ครับ อีก140ตอนนี้กำลังไปขุดดินนะครับ วันนี้ตอนนี้ก็มีรถเข้ามาขายอีกแล้วนะครับเนี่ยรถขายข้าวนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูใกล้ๆนะครับ พาเดินไปดู FXZ นะครับโอ้ร้อนมากครับ คนขับ Isuzu 210 เก่าละครับไปใส่ ตันนุหรือเปล่าครับ210คันคนเก่า ร้อนครับร้อน ร้อนมากๆครับทัดร้อนมากๆเลยครับ โลละจักบาทครับโลละประมาณ นี่6 บาท6 บาทกว่าๆนะครับ วันนี้เห็น6 บาท6 บาท 50ก็เห็นแล้วครับ นี่ครับ FXZ ครับนี่360นะครับ วันนี้ดวลกับ WA 270นะครับนี่ครับ เราต่อแขนมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับนี่ แคทคลองโลกแคทคลองโลก แคทคลองโลกยังไงครับไม่เข้าใจ พี่รับซื้อข้าว เป็น ยังไม่ได้รับซื้อเองครับนี่เป็นให้เขามาเช่านะครับตอนนี้เปิดร้านให้เขามาเช่าก่อนนะครับ แดดคลองโลกโอ้แดดคลองโลก PS2 ใช่ครับแดดคลองโลกร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวว่าจะเอาตัว200ไปตักออกอยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวไปตักดวงอาทิตย์ออกเลยครับเนี่ย ร้อนจริงๆครับ ทำอะไรครับ ตอนนี้กำลังตักข้าวออกนะครับ ถ้าไปขายจะได้เท่าไหร่เราต้องดูที่ข้าวด้วยนะครับนี่ คือเราบอกไม่ถูกนะครับต้องดูที่ข้าวนะครับ ว่าข้าวเป็นยังไงนะครับ ถ้าข้าวดีมากๆนี่ก็ได้สูงมากเลยนะครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็นยังไงครับ ร้อนมากเลยครับนี่ ผมบ่รู้เด้อครับว่าสิ ได้ไปเฮ็ดนำบ่ผมกะเคยขับ Isuzu โอ้ โอ้รู้แล้วครับรู้แล้วครับ จัดไปครับพี่ฟุกนอนน้อยฟุกจริงหรือเปล่านี่ฟุกจริงไหมนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสามชานั่นดิครับถ้าเป็นพี่ฟุกนี่น่าจะสามชามาแล้วครับนี่ <laughs> เอาไปพุ่นเลย พาไปนั่งในรถตักนะครับ ในรถตักโอ้นั่งไม่ได้นั่งคนเดียวครับคนขับอ้วนนะครับนี่ นั่งได้คนเดียวครับขี้โพดติดจะติดพวงมาลัยแล้วนะครับนี่ <laughs> หยอกหยอกครับ <laughs> นี่มาดูคนขับคนขับนี่อ้วนนะครับมิชลิน2นะครับนี่ เสียเกอร์กับคนนี้นะครับนี่พี่พลนะครับ <laughs> เต็มแล้วบ่ครับ ซีเลื่อนรถบ่ครับ อ๋อจะเลื่อนรถนะครับ FXZ นะครับเนี่ย อันนี้จะบรรทุกได้เต็มพิกัด50 ตัน500 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวไปหามาเด้อครับมาทัดว่างๆมาเล่นน้ำพี่ ไอ้พ้นขีดหอดไอ้พ้นขีดหอด จัดไปครับสามชาพี่ฟุกหวานหวานจัดมาจัดมา อยู่ทางไหนน้อพี่ฟุกมือนี้ <laughs> เอามาหาเอา บ่อืดบ่อืดผู้สาวอะนะมาหาเอาทางนี่นะ เคยเกิดอุบัติเหตุแบบไหนครับ ไม่เคยเกิดนะครับ รถดำไปไหนครับรถดำอยู่ทางนู้นครับเดี๋ยวขี่ผ่านแถวนี้นะครับนี่ บ่อเดิมนะครับบ่ออยู่แถวนี้นะครับ6 ล้อนะครับ ตาตีบัก เฮ้ ทัดคันไหนครับ ทัดขับคันไหนครับทัดอ่านไหมครับทัดเห็นไหมครับเนี่ย <laughs> เอิร์ดบอกทันเลยนะเนี่ย <laughs> 380 380อะไรครับนี่380นี้ ผมหาบ่เห็น แต่ตีก็หาให้เนี่ยโอ้ยมาเลยมาเลย ไม่จะมาอยู่แถวนี้แป๊บนึงแป๊บเดียวเหมือนพี่ฟุกเห็นว่าพี่ฟุกเนี่ย คราวเดียวพี่ฟุก หล่อเข้มเนาะ สงกรานต์ได้หยุดไหมโอ้หยุดครับหยุดหลายวันเลยครับหยุดเกือบอาทิตย์นะครับ มาแล้วครับนี่อันนี้ใครครับนี่ สวัสดีครับเบอร์ นี่ <laughs> ไปแล้วครับหมอทัศน์ครับ พาไปนั่ง6ล้อเนี่ยครับโอ้ตอนนี้ยังไม่ว่างครับเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวพาไปรับมาดูนะครับตอนนี้มาอีกแล้วครับ รถของโรงสีข้าวเกษตรวิสัยไลท์นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น FXZ นะครับ360นะครับนี่ อันนี้คลุมผ้ามาอย่างดีนะครับกลัวฝนตกนะครับเนี่ย เดี๋ยวพื้นแฉะนะครับ ปีหน้าผมจ้างสิบมาไหมได้ครับยินดีต้อนรับนะครับ ดูหน้าครับดูหน้าไหนนี่ใช่ไหมครับคันนี้ไหมครับ อันนี้นี่มาดูน้ำหนักครับมาดูน้ำหนักกันครับ น้ำหนักตอนนี้รถเปล่านะครับนี่20 ตัน680 กิโลกรัมนะครับรถเปล่านะครับ อันนี้เต็มพิกัดได้50 ตัน500 กิโลกรัมนะครับ อันนี้เป็น22 ล้อนะครับนี่ สวยจัดใช่ไหมครับสวยไหมครับนี่สุดยอดครับ <laughs> อยากขับแมคโครมาเมียเสียเอิร์ดมาเลยครับเสียเอิร์ด เกี่ยวเข่าไปเนาะครับ ช่วงนี้ไม่ว่างครับช่วงนี้ มีเข้ามีออกก็มีเข้ามีออกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปยืนทางนู้นครับแดดครับ นี่เป็นคนงานลงข้าวนะครับเนี่ย นั่งจุ่มกันอยู่ทางนี้นะครับนี่ ยังตายครับเข่าบ่ครับ โอ้ลม เนียนครับโอ้ เอิร์ดยามัว <laughs> บอกกันเด้อสองคนนี่ <laughs> ใกล้เตรียมแล้วครับ ผมอายุ24จะเข้า25นะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนี่ยอยู่อำเภอกำมะลาไสยนะครับ ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ ตอนนี้ก็มาดูนี่นะครับนี่ ไม่ได้ทำงานนะครับช่วงนี้เพิ่งเรียนจบใหม่ๆนะครับ ลมแรงมากครับ คุณครูครับเบอร์คุณครูครับ <laughs> เสียเอิร์ธ นั่นมาแล้วครับสามชาโอ้น่าจะพี่ฟุกจริงๆนะครับนี่มาแล้วครับนี่สามชาครับ นี่นะครับพี่ฟุก มากับ จะเรียกว่าอะไรดีครับนี่ ฝุ่นกระจุยฝุ่นกระจายเลยครับ มาใครนั่นโกโก้หรือเปล่านั่นนะข้างหลัง โอ้ของแท้ครับนี่แหละครับสามชาตัวจริงครับเลย <laughs> พี่ฟุกของแท้ครับพี่ฟุกของแท้ น้องไม่บอกเขาหรอกว่าเป็นลูกเจ้าของ <laughs> ครับเป็น <laughs> นี่ครับนี่ครับพี่ฟูครับ โอ้ว่าไงครับว่าไงทางนี้ทางนี้ รถเข้าแล้วครับเนี่ยดีใจครับเดี๋ยวได้ลงครับ ถ้ารถดำไม่ได้นี่คือคนจะมีคนลงนะครับก็จะได้ค่าลงด้วยนะครับ เรียนจบอะไรครับเรียนจบครูนะครับครูคณิตศาสตร์นะครับมาแล้วครับพี่ฟุกออกตัวแล้วครับดูพี่ฟุกครับดูพี่ฟุก รถแรงครับรถแรง บอกรถตัก สามชานะเอาแล้วครับสามชาแท้ครับสามชาแท้ครับ <laughs> ไปแล้วครับสองคันนี้นะครับรถดำก็อยู่แถวนี้นะครับเนี่ย บอกเพื่อนไป เอา เถ่าแก่เนาะว่าเถ่าแก่น้อย <laughs> ว่าไงครับเสียเอิร์ธ พี่มาบ้านนาบนได้ฮะ นมบนบ้านนมบนก็มีเหรอครับเนี่ย บอกรถตักสามชาเนี่ยรถตักสามชาบ่ทัด บ่ได้แล้วนี่รถตักสามชา บ่ได้ยินครับ ไก่เมดแล้วนะ โอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ คลุมผ้าอย่างดีนะครับเนี่ย กันฝนตกนะครับ ตาตีไล่ไอ พ้นลง <laughs> เอื้อนสิขึ้นบ่เอื้อนสิมาขับบ่ <laughs> ขับนิ่มมากนะครับคนนี้ แล้วไอไปขับเอาโอ้ ไอไทยครับไอไทยไอ้บ่ได้เอาแนวจับโทรศัพท์มามื้อนี้ รถอีซูซุกับฮีโน่คันไหน เยอะกว่าครับบริษัทเกษตรไลท์นี่อีซูซุน่าจะอีซูซุเกือบ 100% นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับเนี่ยไม่ทราบว่ามีฮีโน่หรือเปล่าแต่อีซูซุนี่เห็นตลอดนะครับ เป็น FXZ 360นะครับ เห็นเดก้าอยู่นะครับคันเห็นเดก้าอยู่คันหนึ่งครับวันนี้ ไปไหมครับ <laughs> ลงเขาครับ FC ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับโทรศัพท์ร้อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย